ปิดเทอมแล้วเว้ย ให้ทายอันนั้นมาจากหนังเรื่องอะไรครับ เก่ามาก ใบให้ว่าเป็นหนังที่ เพลงประกอบละครเป็นของ Big Ass ตอนที่พี่แดกยังเป็น นักร้องนำอยู่ เพื่อนๆครับ นี่คือหน้าของคนที่สอบเสร็จแล้ว เรียนจบแล้ว เสร็จทุกอย่าง เหลือแค่รับปริญญาอย่างเดียว ก็ดีใจมากครับ แบบโคตรดีใจเลย อยากจะบันทึกความรู้สึกนี้ไว้ คือผมอธิบายด้วยคำพูดไม่ได้ครับ ว่าดีใจขนาดไหนที่เรียนจบแล้ว เดี๋ยววันนี้ก็พาเพื่อนๆไปดูทุกอย่างที่กำลังเกิดขึ้นแล้วกันครับ ช่วง 2-3 วันนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องการขนของย้ายของซะส่วนใหญ่ เพราะว่า ของผมเยอะมากเลยก็ต้องใช้เวลาย้ายนาน แล้วพ่อแม่ผมก็มาด้วยครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปเจอพ่อแม่ของผม เขามาหลายวันแล้วแหละ แต่ว่า ผม ยุ่งกับการอ่านสอบอะก็เลยไม่ค่อยได้ไปเจอเขาสักเท่าไหร่นะ ผมเพิ่งสังเกตตัวเองอย่างหนึ่งไม่ค่อยชอบตัวเองเวลาพูดคำว่าโคตรนะ แบบ เวลาเน้นแรงๆอะแบบโหโคตรดีใจเลยว่ะ โคตรเสียใจเลยว่ะ ผมติดทิวมา ทิวพูดแล้วผมก็พูดตาม What's going on? Ever forward.
We got the emblem.
สวัสดีครับ
กอดทิ้งลูกนะ Congratulations, man. Congratulations. And I don't know if you can wear these, it's too.
5 โมงเย็นพ่อแม่ผมเขากลับไปละเขามีนัดกินข้าว เขาก็ไปต่อของเขา ผมก็กำลังจะเดินไปยิม ช่วงนี้แดดจะออกนานมากเลยนะครับพระอาทิตย์จะตกตอนเกือบ2 ทุ่ม ตอนนี้รู้สึกแบบ หลังค่อมมากเลย เพราะว่าที่ผ่านมาอาทิตย์หนึ่งก็แบบ นั่งทำข้อสอบแล้วก็นั่งอ่านหนังสือ หลังมันจะแบบค่อมอะผมก็พยายาม ยืดตัวขึ้นมานิดนึง เดี๋ยวผมก็จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะว่าที่ผ่านมาอาทิตย์หนึ่งที่ผมหายไปอ่ะ ผมเล่น fitness ยังไงบ้างกินข้าวยังไงบ้าง เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังหมดเลยนะ แต่ว่าตอนนี้ไปดูอกกับ triceps ก่อน bye โอเคพระอาทิตย์ยังไม่ตก เดี๋ยวผมก็จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะว่าที่หายไป ทั้งหมดที่ผมเลิกลงคลิปไปอ่ะมัน 12 วัน แต่ว่าที่ไม่ได้เล่น weight จริงๆก็ประมาณ 7 วัน ผมก็จะแนะนำให้เพื่อนๆ ทำ2อย่างนะ เวลาแบบ เดินทางไปต่างจังหวัดหรือว่าสอบ เวลาสอบเพื่อนๆอาจจะสอบแล้วก็เล่น weight ไปด้วยก็ได้นะ แต่ผมเป็นคนแบบว่า เหมือน ตอนอ่านหนังสือมันมีอะไรเกิดขึ้นเยอะครับ จนผมไม่ค่อยได้เข้ายิมเท่าไหร่ ผมก็เลย พักไป ก็คือผมจะแนะนำให้เพื่อนๆทำ2อย่างนะ ถ้าสมมติอยู่ในกรณีที่ไม่สามารถเข้ายิมได้ 1 ก็คือทำให้ช่วงนั้นน่ะตรงกับ deload deload คืออะไรเดี๋ยวผมก็จะอธิบายนะ แล้วก็ 2 กินแคลอรี่ในระดับ maintain ก็คือกินแคลอรี่ตามที่ร่างกายใช้ น้ำหนักก็จะไม่เพิ่มแล้วก็ไม่ลด น้ำหนักจะคงที่ 1. การ deload ก็คือการเข้าไปในยิม แล้วก็ทำตามโปรแกรมเดิมครับ อาจจะลดท่าสัก 2-3 ท่าก็ได้ แต่ว่าหลักๆแล้วทำเหมือนเดิม แล้วก็ใช้น้ำหนักแค่ 50% ใช้น้ำหนักแค่ครึ่งเดียว มันก็จะง่ายครับ มันเหมือนการพักแบบ active ด้วยก็คือ ร่างกายเราจะได้พัก แต่ว่าระบบประสาทกลางเรายังชินกับการเล่น weight อยู่ อันนี้ก็คือข้อดีของมัน เพื่อนๆก็ทำอย่างนี้ได้นะ เป็นการ deload แต่ว่าเวลาผม deload ผมจะพักไปเลยแบบไม่ไปยิมเลย ที่ผ่านมาผมก็ไม่ได้เล่นยิมทั้งหมด 7 วัน ถามว่าแรงหายไปไหมก็หายน้อยมากนะครับ จาก bench press ที่ผมเล่นได้ 10 rep 185 เมื่อกี้ผมก็เล่นได้ 9 rep คือกลับเข้ามาอีกสักที 2 ทีมันก็น่าจะเหมือนเดิมแล้วแหละ ไม่มีปัญหา และอย่างที่ 2 ก็คือกินแคลอรี่ให้ maintain น้ำหนัก ให้น้ำหนักคงที่ ผมก็ กินแคลอรี่เลย 3,000 ทุกครั้งเลยครับ แคลอรี่ของผมต่อวันไอช่วง 10 วันที่ผ่านมาก็จะตกอยู่ประมาณ 3,100 ถึง 3,200 เวลาผมกินแคลอรี่ประมาณนี้น้ำหนักผมจะคงที่ ผมก็ทำ2อย่างนี้ครับ ว่าต่อมันแห่วันต่อมาแห่ถูกแล้ว ตอนนี้อยู่หน้า GSU กำลังจะบอร์ดขึ้นรถบัสนะครับ ไป Six Flags Six Flags ก็เป็นสวนสนุกที่มีชื่อเสียงมีหลายสาขาในทวีป ไม่ใช่ทวีปในช่วงตะวันออกเฉียงเหนือของอเมริกานะครับ พวกเราก็จะไปเล่นกัน มันเป็น Senior Week ก็คือกิจกรรมที่โรงเรียนเขาจัดให้ เด็กปี 4 นะครับ เด็กที่กำลังจะจบ ก็ Six Flags อันนี้อยู่ที่เมืองแอกวอม จังหวัดแมสซาชูเซตส์อยู่ทางทิศตะวันตกของแมสซาชูเซตส์ คงใช้เวลาขับไปประมาณ 2 ชั่วโมงครับ ถ้ารถติดนะ 2 ชั่วโมง ถ้ารถไม่ติดก็ 1 ชั่วโมงครึ่งมั้ง แต่ว่าตอนนั่งรถบัสมันน่าเบื่อครับ เดี๋ยว warp ไปเลย มาถึงแล้วครับ Six Flags เมื่อกี้เขาไม่ให้เอาขาตั้งกล้องเข้านะ ก็เลยเป็นมุมที่แคบนิดนึง เพราะว่าผมถือแค่ตัวกล้องอยู่ ที่นี่รู้สึกคุ้นมากครับ เหมือนเคยมา 7-8 ปีที่แล้วอ่ะ ได้แผนที่สวนสนุกมาเรียบร้อยละ เดี๋ยวเล่นเครื่องเล่นต่างๆ อันแรกที่เราจะเล่นชื่อว่า Goliath เป็น roller coaster นะ
Welcome back, riders. We hope you enjoyed your ride.
โอเค ถึงตาพวกเราละ ผมว่าอันนี้มันน่ากลัวกว่าอันเมื่อกี้อีก รถไฟเหาะอันเมื่อกี้สนุกมาก ที่ทิ้งดิ่งตอนแรกคือแบบใจแป้วเลยอะ ตอนแรกผมคิดจะเอากล้องขึ้นไปถ่ายมุมมองของตัวเอง แต่ว่าคิดไปคิดมาแล้ว ผมไม่อยากเหมือนในหนังเรื่อง Final Destination นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนรู้จักหนังเรื่องนี้ก็คงเข้าใจนะสิ่งที่ผมพูด ไม่เสี่ยงไม่เสี่ยง และอันต่อไปที่จะเล่นก็คือ Wicked Cyclone อันนี้นะ น่าจะเป็นรถไฟเหาะเหมือนกับอันแรก เล่นเสร็จละ ตอนนี้เราก็กำลังรอเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งอยู่ เพราะว่าเครื่องเล่นอันนี้มันเอากระเป๋าขึ้นไม่ได้ เราก็ต้องสลับกันฝากครับ ผมก็ซื้อน้ำมาขวดหนึ่ง ไม่ได้กินน้ำตั้งแต่ออกมาจากห้องเลย หิวน้ำมาก ต่อไปเครื่องเล่นอันที่ 4 ก็จะเล่นเป็นล่องแก่ง Water Blizzard ฮะ
Oh, they left.
Yeah, they left.
We're gonna go.
Yeah.
We can turn. No, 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 no. Okay.
Okay, nobody. Oh my god. None of us got wet.
Oh, come on.
Waterfall, waterfall, waterfall.
That's what?
Waterfall.
Ah.
Waterfall.
Ah.
Talent at 2:15.
She's explaining. You're getting.
Record it?
Yeah, I'm recording.
Okay, just like take my face.
Okay.
อันนี้ก็คือเกมครับ 3 เหรียญ ถ้าสมมติไปถึงเส้นแดงๆมันได้บาร์แดงๆอ่ะก็ชนะแล้วก็อาจจะได้ตุ๊กตามา เดี๋ยวลองเล่นกับเพื่อนครับ
Okay.
Oh. Go, go, go! Oh my god. Oh! Ah! Wow! Guys, guys, guys! Nice spot!
If I pay 160,
Oh my god, oh my god, oh my god.
can I win it for fun?
Ah! David fell! <laughs> Ah! Fun! Oh no, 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 no! Ah!
It's like fun. Yeah.
พักทานข้าวกลางวัน ผมก็สั่งมาเป็น Fish and Chip เป็น fry แล้วก็ปลาทอด มีซอสด้วยครับ แล้วก็มีโคสลอด้วย เดี๋ยว enjoy อันนี้ แล้วก็น่าจะไปเล่นซูเปอร์แมนต่อนะซูเปอร์แมนก็เป็นรถไฟเหาะอันใหญ่มากครับ ใหญ่ที่สุดในนี้เลย น่าจะกินอันนี้แล้วก็ไปเล่นต่อ อาจจะทำให้อ้วกนะฮะ
Is this the one you
อันนี้ก็เป็นเครื่องเล่นที่ใกล้เคียงไวกิ้งมากที่สุดนะ โทมาฮอคถ้าไวกิ้งมันจะเป็นเรือครับ แต่ว่าอันนี้มันก็เป็นวงกลมหมุนๆ ถ้าสวนสนุกที่ไทยอันล่าสุดที่ผมเล่นน่าจะเป็นสวนสยามนะ แล้วก่อนหน้านั้นแบบสมัยเด็กๆเลยก็บิ๊กบึ้ม ถ้าเพื่อนๆคนไหนจำบิ๊กบึ้มได้ บิ๊กบึ้มก็เป็นสวนสนุกที่แถวเมืองทองใหญ่มาก ช่วงนั้นสนุกมาก อันนี้เป็นครั้งแรกของการกิน Dipping Dots นะครับ เป็นไอติมแบบกลมๆเล็กๆอ่ะ ผมก็สั่งเป็นรส Birthday Cake เค้กวันเกิด อร่อยดีนะ มันเหมือนไอติม แต่ว่ามันผสมความหนืดๆของขนมปังอะสรุปมันมีไวกิ้งครับ เพิ่งเจอ นี่เดี๋ยวเล่นกัน ต่อไปก็รถไฟเหาะอันใหญ่อีกอันหนึ่ง Mind Eraser ลบความจำ ก็คือพอผมเล่นเสร็จแล้วก็จะจำอะไรไม่ได้ครับ ความจำเสื่อม
There they go. <laughs> Too late! It's too late! All the way up.
มื้อค่ำสลับกันบ้างครับ เป็น Panda Express มื้อเย็นก่อนกลับก็เป็น Panda Express Panda อันนี้มันไม่มีข้าวขาวครับ ตลกมาก ปกติ Panda Express มันจะมีข้าวสวยให้ตลอด ก็เดี๋ยวกินอันนี้แล้วเดี๋ยวดูว่ามีเวลาเล่นอีกเครื่องสองเครื่องหรือเปล่าก่อนกลับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยไอติม Cold Stone Steve Austin นะฮะ ตอนนี้ก็กำลังเดินกลับบ้าน เดินไปขึ้นรถ รถคันสุดท้ายจะออกตอนทุ่มหนึ่ง วันนี้ก็สนุกมาก เล่นเครื่องเล่นไปเยอะมากเลยเกือบทุกอันน่ะ10 ถึง 12 อันมั้งที่เล่นไป ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ครับ ได้เล่น รถไฟเหาะกลางสายฝน ผมก็จะจบคลิปนี้ไว้ประมาณนี้ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูเช่นเคยนะครับ ยังไงเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับ